สยบฟ้าพิชิตปฐพี บทที่สิบสาม พวกไล่ที่แห่งเมืองฉางอัน ครู่หนึ่งให้หลังหนิงเชวียเอาผ้าออกแหวกผมมันดู พบปากแผลที่ใช้ตะปูตอกไว้เลือดหยุดไหลและหดตัวเหลือแค่จุดเล็กๆหากเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพไม่จุดไฟตั้งใจค้นหาก็ยากที่จะจุงพบเห็นได้ มองผ้าในมือก็พบว่ามีคราบเลือดขนาดเท่าเหรียญทองแดงอยู่ดวงหนึ่ง สีออกคล้ำเหมือนดอกล่าเหมยที่ชอกช้ำ จางอีฉีไม่ได้ตายในทันที มันเจ็บปวดจนดิ้นพลาดปากงาบโครวญครางแต่เสียงที่ออกมากลับแหบพร่า ดวงตาเหลือกถลนปูดโปนจนแทบเห็นแต่ตาขาวสภาพน่าประหวั่นพรั่นพรึงยิ่ง ตอนที่รู้สึกเจ็บท้ายทอยอย่างรุนแรงจางอีฉียังเข้าใจว่าถูกหนิงเชวียฟาดด้วยขาโต๊ะ หาทราบไม่ว่าในกะโหลกศีรษะตนเองมีตะปูตอกคาอยู่ตัวหนึ่ง หากรู้อาจตกใจกลัวจนหัวใจวายตายไปเลยก็ได้ ในเมื่อยอมให้ผู้อื่นบงการก็ต้องสังวรเอาไว้ว่าสักวันจะต้องตายแทนคนผู้นั้น แต่เอาเถอะข้ายังพอมีความปราณีอยู่บ้างหากเจ้าสามารถวิ่งไปถึงรถม้าของตัวเองได้บางทีข้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้า พูดจบหนิงเชวียก็แก้ผ้าที่ผูกเงินมัดมือมัดเท้าจางอีฉีออก โยนใส่ถังข้างๆแล้วเดินลับหายไปในราตรีที่เพิ่งจะมาเยือน คนเราเมื่ออยู่หน้าประตูมรณะได้ยินคำพูดให้ความหวังใดๆก็ย่อมมีสภาพเหมือนคนที่ลอยคออยู่กลางแม่น้ำเหลืองอันเชี่ยวกราก เห็นฟางลอยอยู่ตรงหน้าก็คว้าจับไว้ทันที สัมมาหาอะไรกับจางอีฉีในขณะนี้ที่ทั้งเจ็บปวดทั้งหวาดกลัวทั้งทรมาน ความนึกคิดที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดก็คือความกลัวตาย ซึ่งเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมของมนุษย์ จับเอาคำพูดของหนิงเชวียมาคิดว่าจะต้องวิ่งไปให้ถึงรถม้าให้ได้จึงจะปลอดภัย หนิงเชวียไม่ได้ไปไหนไกลแฝงตัวรออยู่ใต้ต้นไผ่ใกล้ๆประตูข้าง พอขมวดคิ้วเริ่มเป็นกังวลก็พอดีเห็นจางอีฉีวิ่งโซซัดโซเซออกมา บนร่างที่ควรจะสวมกางเกงเพียงตัวเดียวกลับเพิ่มเสื้อตัวยาวขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เนื้อตัวสั่นกระตุกรุนแรงแววตาแตกซ่านอ้าปากพะงาบพะงาบ พยายามเต็มที่ที่แผดร้องแต่ไม่มีเสียง จึงมีสภาพเหมือนคนเมาสุราแล้วก็ยิ่งเหมือนมัจฉาที่กำลังจะตายเพราะขาดน้ำตัวหนึ่ง ผู้คุ้มกันที่ยืนรออยู่ข้างรถม้ากำลังร้อนรนกระวนกระวาย กอบกับฟ้าเริ่มมืดจึงไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติพอเห็นหน้าเจ้านายก็รีบรายงานเสียงดัง นายท่าน ได้ยินว่าฮูหยินใหญ่ได้รับแจ้งว่าท่านอยู่ที่นี่กำลังพาบรรดาฮูหยินรองทั้งหลายมาอาละวาดพวกเรารีบไปกันเถอะครับ จางอีฉีร้องอืออาเหมือนคนเมาวิ่งสวนเสขาดขาดอีกก้าวเดียวจะถึงรถม้าก็ล้มหน้าคว่ำกับพื้นเสียก่อนมือสั่นระริกยื่นออกหมายจะคว้าชายเสื้อผู้คุ้มกันที่ยืนอยู่ใกล้สุด ใบหน้ามันขาวเผือดกล้ามเนื้อบิดกระตุกดูบิดเบี้ยวอัปลักษณ์เป็นอย่างยิ่ง อาจเป็นเพราะสารรูปที่น่าสะพรึงกลัวนี้ม้าเทียมรถจึงตะกุยเท้าหกหน้าหกหลังร้องอย่างตกใจ เสียงดังโครมตัวรถถึงกับพังครืนลงมาทั้งตัวรถแอกรถหลุดกระจายออกเป็นชิ้นๆกบทับร่างจางอีฉีไว้ข้างใต้แทบมิด ฝุ่นดินฝุ่นไม้หายฟุ้งไปบ้างแล้วแต่เหล่าผู้คุ้มกันยังคงยืนตะลึงอยู่กับที่ ปากอ้าตาค้างราวกับคนปัญญาอ่อน มองใบหน้าที่เลือดกบและเห็นชัดว่าสิ้นใจไปแล้วของเจ้านายอย่างงุนงง ใช่พวกมันต่างก็รู้ว่าผู้หญิงใหญ่นั้นดุร้ายน่ากลัว ส่วนนายท่านเองวันนี้ก็ดูท่าจะดื่มสุราเข้าไปไม่น้อยความกลัวจึงเพิ่มพูนพอได้ยินรายงานอารามหวาดหวั่นจึงวิ่งอย่างรีบร้อนลนลานไปบ้าง แต่ทว่าไฉนมาถึงรถม้าแล้วกลับไม่ล้างเท้ายังพุ่งถลาเข้ามาชนเอาดื้อๆเจ้ารถม้าคันนี้ก็แปลก เหตุไฉนจึงเปราะบางเหมือนสร้างขึ้นจากกระดาษกระทบนิดกระเทือนหน่อยก็พังโครมเสียแล้ว เสียงดังโครมครามตรงหน้าประตูข้าวได้สร้างความตื่นตระหนกให้แก่เหล่านักเลงคุมเรือนหงซิวเจ้า นางงามเรียกหา พวกมันพากันกรูข้อห้อมล้อมผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยสีหน้าขมึงขึงขัง ไม่สนใจสีหน้าที่ยังไม่คลายความหวาดผวาและคำอธิบายที่ฟังไม่รู้เรื่อง ของบรรดาผู้คุ้มกันของจางอีฉีขณะกักตัวไว้ก็รีบส่งคนไปแจ้งความอย่างที่ว่าการเมืองฉางอัน ชาวบ้านที่ทยอยมามุงดู ไม่ทราบแม้แต่น้อยว่าชายแก่พุงพลุ้ยที่ถูกรถม้าทับตายเป็นใคร เข้าใจแต่เพียงว่าเป็นนักเที่ยวที่โชคร้ายบัดซบคนหนึ่งจึงชี้มือชี้ไม้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างออกรส แต่คนในหงซิ่วเจามีใครบ้างที่ไม่รู้ จึงพากันเคร่งเครียดกังวลว่าอยู่ดีๆขุนนางตำแหน่งซื่ออี้สื่อ คนหนึ่งก็มาตายอยู่ที่หน้าประตูแล้วนี่จะอธิบายแก้ตัวกับทางการว่าอย่างไร จางอีฉีได้กลายเป็นขุนนางคนแรกในประวัติศาสตร์ต้าถัง ที่ด้วยความกลัวพัญญาจะจับได้ว่าหนีมาเที่ยวคณิกาจึงลงลาตะกุยตะกายปีนขึ้นรถม้าแต่โชคไม่ดีที่ไปทำให้ม้าตื่นตกใจสุดท้ายต้องตายอย่างน่าอนาถใต้ซากรถ ไม่มีใครรู้ว่าตอนที่มันพยายามวิ่งเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต ยังมีหนุ่มน้อยอีกคนยืนลุ้นตัวโก่งอยู่เงียบๆวิธีการฆ่าโดยใช้ของแหลมคมแทงทะลุสมองก่อนตายเหยื่อจะยังมีช่วงเวลาสั้นๆเหลืออยู่ สมัยผาดโผนในดินแดนแห่งทุ่งหญ้าหนิงเชวียเคยเห็นการฆ่าวัวป่าของนักดาบเผ่าอนาระยะมาแล้ว ลองทำเองก็หลายครั้ง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มันทำกับคน มันเองก็ไม่ทราบว่าเหยื่อที่สุขภาพทรุดโทรมคนหนึ่ง จะทนยืนหยัดได้นานสักเท่าไหร่ ถือเสียว่าเป็นการเล่นพนันเล็กน้อย ก็แล้วกัน ส่วนการทำให้ม้าตื่นตกใจและตัวรถม้ามีปัญหานั้นไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมัน ไม่อาจประเมินความรักตัวกลัวตายของพวกขุนนางต่ำไปจริงๆ หลังจากยืนมองซากรถกองนั้นอยู่สักพักหลิงเฉวียก็ถอนใจใช้ผ้าขาวที่ถือติดมือ เช็ดเหงื่อที่หน้าผากก่อนเลี้ยนกายไปจากบริเวณนั้นอย่างเงียบเชียบ นี่คือฉากประเดิมของการล่าสังหารเพื่อสังเวยความแค้นในฉางอันหนิงเฉวียย่อมต้องตื่นเต้นอยู่บ้าง แต่เรื่องที่ติดอยู่ในความคิดก็คือตอนที่จางฉีอีวิ่งออกมา บนตัวถึงกับสวมเสื้อตัวยาวตัวหนึ่งบ่งบอกว่าแม้จะเป็นช่วงเวลาคับขันเป็นตาย เจ้าขุนนางโฉดก็ยังไม่ยอมให้ใครได้เห็นร่างเปลือยของตัวเอง ช่างเป็นคนรักหน้าตาและศักดิ์ศรีเสียได้กระไร เรียกได้ว่าเป็นแบบฉบับของผู้ที่มีศีลธรรมจรรยาสูงส่ง สมกับคำว่าเดรัจฉานในคราบวิญญูชนโดยแท้ บัดนี้ผู้ดูแลทั้งหน้าตึกหลังตึกของเรือนหงซิ่วเจ้าล้วนรับทราบเหตุการณ์กันทั่วหน้า ดวงตามากมายหลายคู่พยายามสอดส่ายหาพิรุธหรือสิ่งผิดปกติ หนิงเชวียจึงเลือกที่จะไม่จากไปในทันที แต่กลับเดินเลียบริมธารตรงไปยังเรือนของคณิกาที่คุ้นเคยกันอีกคน ซึ่งสองสามวันนี้หยุดงานเพราะมีญาติมาหา แม่นางคนนั้นคงจะว่างจนเบื่อ พอเห็นมันมาก็ดีใจยิ่ง หนิงเชวียเองก็เบิกบานใจ ปั้นยิ้มเต็มหน้าพูดคุยจนน้ำลายแตกฟอง ต้องใช้ผ้าที่ดูเหมือนขาวสะอาด แต่อันที่จริงเก็บซ่อนคราบเลือดเอาไว้เช็ดมุมปากเป็นครั้งคราว ภายใต้ม่านดำของรัติการสองนายบ่าวแห่งร้าน เหล่าปี่ใจ เรือนเซียนผู้กัน นอนคุยกันบนเตียงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆ ข้างเตียงวางอ่างซึ่งมีเศษขี้เถ้าจากการถูกเผา ควันและกลิ่นยังไม่จางดี สังสางซึ่งห่อตัวอยู่ในผ้าห่มอย่างมิดชิด ถามจากปลายเตียง ถ้านี่คือการสร้างสถานที่เกิดเหตุอย่างที่ท่านบอก ยายต้องทำให้ยุ่งยากถึงเพียงนี้ ไม่ทำให้ดูเหมือนว่ามันตายคาอกเสียเลยเล่า หลิงเชวียขมวดคิ้วถามอย่างแปลกใจ เจ้ารู้ด้วยหรือว่าตายคาอกหมายถึงอะไร ไม่รู้แต่ตอนเด็กๆเคยฟังท่านเล่านิทาน เอ๊ะ ข้าเคยเล่านิทานแบบนี้ด้วยหรือ แล้วเธอข้าคงลืมไปแล้ว ถ้าหากจัดฉากให้เจ้าอ้วนนั่นตายคาอกฮูหยินของมันมีหรือจะไม่เอาเรื่องทำการร้องเรียนกล่าวหาเรือนหงซิ่วเจ้า ราชสำนักมีหรือจะไม่เข้ามาตรวจสอบหากผู้เชี่ยวชาญในการสืบคดีของกรมราชทัณฑ์เข้ามาสอบสวน ข้าก็ไม่ค่อยมั่นใจนักว่าพวกมันจะมองไม่เห็นเส้นสนคนในใด ดังนั้นทางที่ดีคือทำให้ที่ว่าการเมืองฉางอันเชื่อและรายงานว่านี่คืออุบัติเหตุ เช่นนี้ก็จะไม่ไปกระตุ้นความสนใจของราชสำนัก ที่สำคัญคือข้อสรุปนี้จะทำให้ที่ว่าการปิดปากผู้หญิงของจางอีฉีได้ เรื่องราวก็จะไม่บานปลายใหญ่โต สั่งสั่งเงียบไปนาน ก่อนพูดเบาๆอย่างเคอะเขิน ซับซ้อนไปหน่อยข้าฟังไม่ค่อยจะเข้าใจนายน้อย เรื่องที่ท่านคิดนี่มากมายจริงๆ เออเออดังนั้นเจ้าเลยไม่ยอมใช้สมองคิดอะไรเลยอย่างนั้นสิ ความรู้สึกของหนิงเชวียนี่ไม่ต่างจากหัวหน้าเจียนเท่าใดนัก นึกแค้นใจเหล็กที่ไม่อาจหลอมเป็นเหล็กกล้าได้ ไม่ใช้สมองนานๆเข้าจะยิ่งโง่ แต่มันก็ถูกตอบกลับอย่างเช่นทุกครั้ง ก็ข้าเป็นสาวใช้นี่โง่นิดโง่หน่อยก็เป็นเรื่องที่สมควรไม่เช่นนั้นควรจะชอบพูดกันหรือว่าสาวใช้หน้าโง่สาวใช้หน้าโง่ เมื่อจนด้วยคำพูดหลิงเชวียก็เปลี่ยนคำถามอย่างกังวล วันนี้ต้องทำหน้าที่คนส่งข่าวเหนื่อยหรือไม่ ทางด้านโจรของคนแซ่จางมีใครพบเห็นเจ้าหรือไม่ ไม่มี สั่งสั่งตอบเสียงใส ล่วงเข้ายามดึกสงัดหนิงเชวียยังคงนอนจ้องเพดานนึกอยู่ในใจว่าหากเจ้าดำน้อยยังมีชีวิตอยู่ ย่อมไม่จำเป็นต้องให้สั่งสั่งเสี่ยงอันตรายไปส่งข่าวที่โจรของจางอีฉี การลอบสังหารในวันนี้แม้จะต้องใช้เวลาในการสืบเสาะและการเตรียมการอยู่หลายวัน แต่เมื่อถึงเวลาลงมือจริงก็ไม่ได้ยุ่งยากต้องการสังหารขุนนางบุญแก่ๆที่ปลอดผู้คุ้มกันเป็นเรื่องที่แสนจะง่ายดาย พอตะปูเสียบทะลุกะโหลกศีรษะจางอีฉีก็เท่ากับได้ตายไปแล้ว ย่อมไม่มีทางทิ้งสิ่งของใดๆเอาไว้ หรือทันได้เอ่ยปากกับผู้ใดจนเป็นผลร้ายมาถึงตัวมันได้อย่างเด็ดขาด ส่วนขั้นตอนอื่นๆที่มันทำก็เพียงเพื่อให้ดูสมจริงสมจัง ว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะอย่างที่มันได้บอกกับซังซัง ทำให้ราชสำนักชื่อว่าขุนนางซื่ออี้สื่อ ตายในอุบัติเหตุย่อมเหมาะสมกว่าจะได้ไม่กระตุ้นให้เกิดความสงสัย สำหรับความรู้สึกหลังฆ่าคนตายมันไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่นัก เพราะชีวิตของมันในต้าถังก็ประเดิมด้วยการเข่นฆ่าสังหารแล้ว จากนั้นมันก็เติบโตมากับการเข่นฆ่าสังหารอีกนับครั้งไม่ถ้วน คนที่มันสังหารมีมากมายนักวิธีที่ใช้สังหารก็มีมาก ที่เหี้ยมโหดกว่าได้กลิ่นคาวเลือดแรงกว่าในวันนี้ก็มีอยู่ไม่น้อย ส่วนเรื่องที่ว่าฆ่าคนแล้วจะรู้สึกหวาดกลัวจับใจคลื่นไส้อาเจียน หรือกระทั่งว่ากลัวความมืดภูตผีวิญญาณเป็นไปได้ที่จะเกิดกับพวกหนอนตำราที่วันๆจมอยู่กับ ตำรับตำราหรือโคลงฉันท์ขาบกลอน ทว่าสำหรับมันแม้กำลังจะไปร่วมสอบคัดเลือกเข้าสถานศึกษา แต่จิตวิญญาณที่ฝังลึกอยู่ในกระดูกก็หาก็หาได้เป็นแบบเดียวกันกับพวกหนอนตำราไม่ มันคือนายพรานที่สามารถฆ่ายอดนายพราน คือโจรขี่ม้าที่สามารถฆ่ายอดโจรขี่ม้า มันเกิดมาเพื่อเป็นนักฆ่าอย่างแท้จริง แต่คนที่ตายในวันนี้คือขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของต้าถัง คือเป้าความแค้นที่มันสั่งสมมาเป็นเวลาหลายปี นึกถึงภาพเลือดแดนฉานไหลนองจวนแม่ทัพและดวงตาตื่นตะลึง แต่ปราศจากโทสะของพ่อบ้านชรากับเจ้าเด็กน้อยคนนั้นแล้ว หนิงเชวียก็ยิ้มอย่างเบิกบานใจ รู้สึกว่าความอึดอัดคับแค้นใจในหัวอก ในที่สุดก็ลบหายไปได้เสี้ยวหนึ่ง ตัวสังๆที่นอนอยู่ตรงปลายเท้าเจ้านายก็ยิ้มกริ่ม รู้ว่าวันนี้นายน้อยจะต้องอารมณ์ดีมากเป็นพิเศษ ดังนั้นจึงตัดสินใจรอ ให้นายน้อยสังหารศัตรูคู่แค้นทั้งหมด รวมถึงแม่ทัพเซี่ยโหวคนนั้นให้สำเร็จก่อน จึงจะนำกล่องไม้ที่ซ่อนไว้ใต้เตียงออกมา ชื่อว่าตอนนายน้อยได้เห็นกระดาษแผ่นนั้นอีกครั้ง อารมณ์อารมณ์จะต้องยิ่งดีกว่าตอนนี้อย่างแน่นอน กล่องใบนั้นเก็บภาพรายอักษรที่ในช่วงหลายปีมานี้หนิงเชวียเขียนทิ้งสเปะสปะ แต่ซังซังเห็นว่าไม่เลวอยู่หลายแผ่น รวมถึงแผ่นล่าสุดก็คือโคลงไว้อาลัยที่เขียนขึ้นในคืนที่จัวเอ๋อตาย ซึ่งหนิงเชวียเข้าใจว่าได้ถูกซังซังทิ้งลงขยะไปแล้ว นี่เงียบกันไปพักใหญ่ จู่ๆหนิงเชวียก็ถอนใจเฮือกกล่าวด้วยน้ำเสียงติดจะเสียดายอยู่บ้าง เมื่อคืนตอนฟังเจ้าแต่งโคลงบทนั้นก็ไม่รู้สึกว่ามีที่ใดไม่เหมาะสม แต่วันนี้ตอนท่องต่อหน้าเจ้าเฒ่าสารเลวนั่นกลับรู้สึกว่าทื่มทื่อไม่ไหลรื่นอย่างที่คิด ที่พูดถึงย่อมเป็นโคลงข้ามาจากไหนต้องการเอาชีวิตเจ้าที่เน้นใช้คำย้ำซ้ำซาก ดูหยาบไม่พิถีพิถันให้ความรู้สึกไร้รสนิยม สู้ไม่ได้แม้แต่โคลงตลกโปกอาตามท้องถนน เพียงแต่สองนายบ่าวที่เห็นได้ชัดว่าขาดพรสวรรค์ทางด้านนี้ ตอนร่างขึ้นมาเมื่อคืนกลับรู้สึกว่าไพเราะไม่เลว เช่นนั้นข้าจะลองแก้ไขปรับปรุงดู สั่งสั่งรับปากแข็งขัน นายน้อยท่านจะไปฆ่าศัตรูรายที่สองเมื่อไหร่ช่วยบอกล่วงหน้าด้วยนะข้ารับรองว่า จะแก้ไขให้เสร็จก่อนถึงวันนั้นอย่างแน่นอน แก้ไขให้เสร็จก่อนกำหนดเส้นตายหรือทำไมฟังดูแล้วเหมือนกำลังเขียนบทประพันธ์ยิ่งใหญ่อยู่เลยเล่า นิกช่วยคิดในใจขำๆก่อนตอบ ไม่ต้องรีบร้อนรายชื่อที่สองบนกระดาษดูจะมีความยุ่งยากอยู่เล็กน้อย รอจนเรื่องของจางอีฉีเงียบก่อนแล้วค่อยว่ากัน อีกอย่างระยะนี้ข้าจะต้องเตรียมตัวสอบเข้าสถานศึกษาแล้ว ตอนอยู่เมืองเว่ยท่านมักพร่ำบ่นอยู่เสมอว่ากลัวว่า ยังไม่ทันได้เริ่มต้นแก้แค้นคนพวกนั้นก็ชิงป่วยตายหรือไม่ก็แก่ตายไปเสียก่อน แต่ในเมื่อรอมาได้ตั้งสิบกว่าปีแล้วเชื่อว่าท่านเฮ่าเทียนคงจะไม่ใจร้ายถึงกับถึงกับให้เวลาข้าอีกสักหลายสิบวันไม่ได้หรอกน่า การแก้แค้นเปรียบดังงานก่อสร้างที่ต้องอาศัยส่วนประกอบหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อท่านเป็นเพียงคนธรรมดาสามัญแต่เป้าหมายส่วนใหญ่ล้วนเป็นบุคคลระดับสูงของแคว้น งานก่อสร้างชิ้นนี้จึงทั้งใหญ่ทั้งซับซ้อนและมีอันตรายแอบแฝงอยู่ทุกฝีก้าวหนิงเสวี่ยไม่มีโชคช่วยดังเช่นพวกขุนนางบรรดาศักดิ์ ดังนั้นมันจะต้องเพิ่มความระมัดระวังรอบคอบ หลังจากหมกตัวอยู่ในร้านได้สองวันหนิงเสวี่ยก็ออกไปเดินเตร็ดเตร่ในตลาดเพื่อฟังข่าวว่า ในฉางอันเกิดเรื่องน่าสนใจอะไรบ้างแล้วก็พบว่าการตายของจางอีฉี ไม่ได้ก่อให้เกิดคลื่นลมอะไรมากนัก มีเพียงเสียงซุบซิบนินทาและเสียงหัวเราะเยาะในหมู่พวกชาวบ้านเท่านั้น ส่วนใหญ่แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ เอียงไปในทางที่เชื่อว่าการตายของขุนนางซื่ออี้สื่อ จะต้องเกี่ยวข้องกับความกลัวพัญญาและความโชคร้ายอย่างแน่นอน เป็นไปตามที่หนิงเสวี่ยคาดฮูหยินผู้ดุร้ายใจถึงของจางอีฉี บัดนี้ยังคงอาละวาดอยู่ที่ที่ว่าการเมืองฉางอันอย่างไม่ยอมเลิกรา ส่วนทางเรือนหงซิ่วเจ้าก็แค่ปิดกิจการไปหนึ่งวันและเปิดใหม่ บ่งบอกว่าแม้ทางที่ว่าการจะยังไม่สรุปสาเหตุการตายอย่างแน่ชัด แต่โดยพื้นฐานแล้วทุกคนล้วนยอมรับว่าการตายของจางอีฉีไม่มีลับลมคมในใดๆทั้งสิ้น ถึงวันที่สามหนิงเสวี่ยก็บอกกับตัวเองว่าได้เวลาไปเยือนเรือนหงซิ่วเจ้าแล้ว การหายหน้านานเกินไปอาจจะเป็นพิรุธให้คนในนั้นสงสัยเอาได้ คราวนี้หนิงเสวี่ยพาสังสังไปด้วย สังสังม้วนผมขึ้นซ่อนไว้ในหมวกเปลี่ยนเป็นสวมชุดเก่าๆของเจ้านายซึ่งตัดเย็บขึ้นจากผ้าเนื้อหยาบ ไม่ต้องทำการปลอมแปลงโฉมอาศัยใบหน้าดำคล้ำและเค้าหน้าที่แสนจะธรรมดา มองอย่างไรก็เหมือนกับเด็กชายรับใช้ทั่วๆไป วันนี้ฝนไม่ตกจะพกเอาไปทำไมให้สะดุดตาหนิงเสวี่ยชี้ร่มดำที่สังสังสะพายไว้ด้านหลัง สังสังส่ายหน้ายืนกรานจะทำตามความคิดของตัวเองหนิงเสวี่ยก็ไม่ว่าอะไร ทราบว่านางยังกังวลเรื่องการตายของจางอีฉีนำร่มดำไปด้วยจะทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้น แต่คิดไม่ถึงขณะก้าวออกจากร้านทั้งสองก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งเข้าขวางไว้ ทั้งหมดล้วนเป็นชายฉกรรจ์ร่างกำยำร่ำสัน แต่ละคนเปิดอกเสื้อหราท้าแสงตะวันแรงกล้าเผยกล้ามเนื้อเป็นมัดและขนหน้าอกอีกสองสามเส้น ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปหินไปด้วยมือปราบเมืองฉางอันสองคน ทั้งๆที่เห็นว่ามีคนกำลังจะก่อเรื่องแต่กลับยืนมองเฉย เห็นได้ชัดว่าการประกาศศักดาของชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ได้รับความเห็นชอบจากทางการแล้ว ใบหน้าสังๆฉายแววตื่นตัว มือขวาเอื้อมไปยังด้านหลังคว้าจับคันร่มเอาไว้แน่นหนิงเชวียกับยังยืนนิ่งเฉย ตามองไปที่มือปราบใต้ต้นไม้เมื่อสังเกตเห็นว่าไม่ได้พกโซ่ตรวนมา ก็เดาออกถึงสาเหตุการมาของชายฉกรรจ์หนุ่มนี้ หนึ่งในนั้นท่าทางน่าจะเป็นหัวหน้าอายุประมาณสามสิบมันไม่ได้กราดเข้ามาแผดเสียงตะคอกด่า หรือสั่งให้ลูกน้องบุกเข้าทุบทำลายข้าวของในร้านอย่างที่พวกนักเลงมักทำกัน แต่กลับคารวะหนิงเชวียอย่างมีมารยาทถามเสียงสุภาพว่า ท่านคือเถ้าแก่น้อยใช่หรือไม่ เมื่อสองสามวันก่อนข้าเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งแต่เสียดายที่ท่านไม่อยู่ จึงไม่สามารถพูดคุยกันได้หนิงเชวียหันไปมองสังๆอ้าปากจะถามก็นึกขึ้นได้ว่านางเคยบอกกับตนแล้ว จึงหันกลับมาถาม ไม่ทราบว่าพี่ชายท่านนี้มีอันใดจะชี้แนะ เชื่อว่าเถ้าแก่น้อยคงจะรู้แล้วว่าเพราะเหตุใดในซอยสี่สิบเจ็ดจึงมีท่านเพียงคนเดียวที่เปิดร้านอยู่ ชายฉกรรจ์คนนั้นเกริ่นแล้วยื่นข้อเสนออย่างไม่อ้อมค้อม ข้ายินดีควักเงินสองร้อยตำลึงซื้อขาดสัญญาเช่าของท่านให้ท่านไปหาร้านเช่าใหม่ หากค่าเช่าใหม่สูงกว่าที่เราให้ท่านสามารถบอกกล่าวถ้าจำนวนเงินสมเหตุสมผล พวกเรายินดีชดใช้ให้แต่พวกเรามีคำร้องขอเพียงหนึ่งข้อนั่นคือขอให้ท่านรีบย้ายออกไปโดยเร็วที่สุด ข้อเสนอนี้ไม่เลวเลยจริงๆหนิงเชวียมองชายตรงหน้าอย่างสุดแสนประทับใจ คิดว่าฉางอันไม่เสียทีที่เป็นดินแดนยิ่งใหญ่เกรียงไกรใต้ฝ่าพระบาทของโอรสสวรรค์ แม้แต่พวกไล่ที่ยังมีมาดน่าทึ่งไม่เหมือนกับนักเลงกักขฬะทั่วไป